สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะของของเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เรื่องราววันนี้ที่เค้กจะอ่านเนี่ย เป็นเรื่องราวของคนสองคนที่เงียบไม่ได้คุยกันนะคะ ไม่ได้บล็อกกันนะ แต่ไม่ได้คุยกันหรือคุยน้อยมากนะคะ เอ่อ เค้กมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ หรือทั้งสองคนน่ะมีลัคนาหรือว่าราศีหรือว่าดาวจันทร์เป็นธาตุดินนะคะ คือพฤษภกันมังกร เน้นๆเลยนะ ก็คือกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีราศีอื่น ลัคนาอื่น ดาวจันทร์อื่น ก็คือมีนนะคะ เอ่อ ตอนนี้ฝั่งเขานะคะ energy ฝั่งเขาเนี่ย ตัวเขาค่อนข้าง ค่อนข้างโฟกัสไปที่ชีวิตของตัวเองในส่วนของเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน เขาเป็นคนที่มีชีวิตค่อนข้างมั่นคงพอสมควรนะคะ อาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่มันมั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้มีหน้าที่การงานที่ดี สุขภาพที่ดี หุ่นดี หน้าตาดี ทุกอย่างดีหมดนะคะ การเงินก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณน่ะ ตัวคุณอาจจะมีแค่เห็นความต่างนะ ความต่างระหว่างคุณกับเขาคือ อ่า เรื่องของอายุนะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่บอกเพิ่มเติมได้คือเพิ่งเห็น ฝั่งเขาอ่ะ ถ้าเขาจะเป็นคนราศีนะ เอาราศีอย่างเดียวนะ เขาน่าจะเป็นคนราศีธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วฝั่งคุณถ้าคุณจะมีราศีก็จะเป็นราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่า นี่เป็นคำใบ้เพิ่มเติมนะคะ energy ของตัวคุณตอนนี้คุณค่อนข้างทำอะไรตาม ตามใจตามอารมณ์ตัวเอง หิวข้าวก็กินอยากนอนก็นอน รู้สึกตอนนี้เศร้าสักพักแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกนะคะ เวลาจะทำอะไรตัดสินใจอะไรจะคิดอะไรตอนเนี้ยจะเป็นเรื่องของความ ความรู้สึกหมดเลย เป็นอารมณ์ทั้งหมดเลยนะคะ คุณชอบเขานะ เครู้สึกว่าเขาตรงสเปคคุณ ตัวเขาเวลาเขามองมาที่คุณเนี่ย ถามว่าเขาเห็นคุณเป็นยังไง เวลาเขามองคุณเขามองคุณยังไงนะคะ ได้ไพ่ The Strength นะคะ เขามองว่าคุณสวยแล้วก็หล่อมาก ถูกใจเขามากนะคะ ในเรื่องของลักษณะภายนอก ความเก่ง ความโดดเด่น เวลายิ้ม energy คุณอะไรเงี้ย เขาชอบมาก ถ้าเขาจะต้องเป็นคนที่มีสเปค หนึ่งถึงร้อย คุณก็คือถูก ถูกติ๊กไปแล้วแบบ เก้าสิบเก้า ข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนหนึ่งข้อที่ถูกหักออก มันมีความแตกต่างอยู่ในเรื่องของคุณกับเขา ความแตกต่างคืออาจจะเป็นเรื่องของทัศนคตินิสัย อายุการใช้ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ อันนี้ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ ซึ่งเขาชอบคุณมาก เหมือนเดินเข้ามาในห้องปุ๊บ เขาเห็นคุณนะ เขารู้สึกแบบโอ้โห นี่มันแบบใช่เลย อะไรประมาณนี้แบบ อืม ตรงใจมากๆนะคะ อ๋อ เขารู้สึกว่าคุณเป็น เป็นคนที่เขาจะให้ความสนใจ ความชอบ อยากศึกษานิสัย อยากรู้จัก อยาก คุณ คุณ คุณเป็นคนที่น่าค้นหามากๆสำหรับเขานะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณมองเขาคือคุณมองเห็นคนที่คล้ายๆกันเลยค่ะ ก็คือตรงใจ ตรงสเปค หน้าตาดี หุ่นดี เป็นคนที่แอคทีฟตลอดเวลา ชอบทำนั่นทำนี่ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ดูเจ้าชู้ด้วย เออ ด้วย ด้วยการพูด สายตา หน้าตา อะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาแบบ เขาเรียกอะไร ถ้า ถ้าภาษาพูดก็จะแบบ เฮ้ย ตัวพ่อเลยอะคนเนี้ย เฮ้ย ตัวแม่เลยอะคนเนี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ ถามว่าตรงใจไหม ก็ตรงนะ คุณดู ดูชอบเขามากอยู่อะ แบบ ใช้คำว่าชอบ ใช้คำว่าหลง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วต่อจากช่วงแรกๆ เค้กมองว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นรักอะมั้ง ตัวเขาเวลาที่เขามองมาที่ มาที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ เขามองว่ามันเป็นเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร คือไม่คิดเลยว่าจะเจอ ไพ่ ไพ่ The Star เนี่ยบ่งบอกเลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเขาไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้รู้จักคุณ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้สานสัมพันธ์กัน ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้เจอ เจอคนที่ตรงใจตรงสเปคขนาดนี้ คือมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอะ nearly impossible ก็คือแบบมันเกือบจะเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็เกิดขึ้น อย่างการงมเข็มในมหาสมุทรเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะหาเจอได้ง่ายๆ เพราะผืนทรายน้ำอะไรอย่างเงี้ย คือแต่มัน มันหากันจนเจออะค่ะ เออ เขาเลยมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบหนึ่งในล้านจริงๆ หนึ่งในล้านเราไม่คิดว่าจะเจอ แล้วมันเต็ม มันเต็มไปด้วยแรงดึงดูดที่มัน ที่มันปฏิเสธไม่ได้ แรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ความชอบ ความ ความตรงสเปคในเรื่องของ เรื่องของความต้องการทางกายอะค่ะ เออ ก็ ก็ด้วย แต่เขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเต็มไปด้วย passion จริงๆ แล้วเขาชอบเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วคุณฉลาด แค่ขอใช้คำว่าฉลาดเพราะคุณตามเขาทันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นมุกเอย เรื่องราวเอย สตอรี่เอย การพูดคุยเรื่องใดๆก็ตาม เป็นเหตุเป็นผล หรือเรื่องไร้สาระใดๆ คุณตามเขาทันทั้งหมด และคุณดูเป็นคนฉลาดในสายตาเขา อืม ฉลาดในที่นี้คือฉลาดทางอารมณ์ ฉลาดทางความคิด การวางตัวทุกอย่างเลยค่ะ ตัวคุณน่ะ คุณมองความสัมพันธ์นี้ว่าอะไรรู้ป่ะ ไพ่ Six of Wands ค่ะ ไพ่หก หก หกไม้นะคะ คุณมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่เป็นเหมือนความสัมพันธ์ในฝันน่ะ ถ้าคุณทำความสัมพันธ์นี้สำเร็จ ถ้าคุณได้คบกับเขาจนแต่งงานกัน มีลูกมีลูกอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นแบบชีวิตในฝัน ชีวิตคู่ในฝัน ความสัมพันธ์ในฝัน ครอบครัวในฝัน ที่เคยใฝ่ฝันไว้ว่า เฮ้ย วันหนึ่งอยากจะเจอคู่แบบนี้ อยากมีคู่แบบนี้ อยาก อยากมีความสัมพันธ์แบบนี้กับคนที่ประสบความสำเร็จกับคนประมาณนี้ อะไรเงี้ย คือมันตรงตาม ลิสต์ที่คุณต้องการทั้งหมดเลย เออ คือมัน มันก็เลยเหมือนกับ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เอ้ย เราอยู่ในตำแหน่งเลขเจ็ดด้วย เลข เลขเจ็ดอะค่ะ เออ คราวเนี้ยมันเลยปฏิเสธไม่ได้ว่า ว่า ไม่ ไม่ว่าดวงจะว่ายังไง ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ไม่ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ชีวิตคุณกับเขามันจะเป็นยังไง คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันคือความสัมพันธ์ที่ ที่ ที่ perfect ที่สุดอะค่ะ ไม่รู้หรอกว่าพรหมลิขิตไหม ไม่รู้หรอกว่าโชคชะตาจะว่ายังไง แต่สำหรับคุณน่ะ คุณไม่มีอะไรจะหักคะแนนความสัมพันธ์นี้เลย คุณรู้สึกว่าเต็มสิบก็ให้สิบ อืม เต็มร้อยคือให้พันอะไรประมาณเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่มันเรียกได้ว่ามัน มัน perfect มากๆสำหรับคุณนะคะ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คือความตื่นเต้นเร้าใจ ความ ความคาดเดาไม่ได้ ความ roller coaster ความ ความน่าค้นหา ความไม่น่าเบื่อ ความ ความพูดยังไงดี ขอแปลเป็นภาษาเค้กแล้วกัน ความที่คุณต้องมานั่งดูดวงแล้วถามหมอดูเรื่องเขาตลอดเวลา <laughs> เขารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ทางกายด้วย ถ้าบางคู่เคยทำแล้วก็เออ แต่ถ้ายังไม่เคยทำเนี่ย เขารู้สึกว่า เขา เขาอยากจะทำแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้คือความไม่ตัดสินเขา ไม่ตัดสินความสัมพันธ์ ไม่ตัดสินใคร คือเป็นความรู้สึกสบายๆ ปล่อยให้มันเป็นไป บางเรื่องคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากได้คำตอบนะ อยากคาดคั้น อยากให้ อยากเห็นผลลัพธ์ แต่ในเมื่อมันยังเห็นไม่ได้ มันยังรู้ไม่ได้ มันยังไม่มีคำอธิบาย คุณก็ไม่รีบ คุณก็รู้สึก อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นขอนั่งไขว่ห้างจิบน้ำแตงโมรอละกัน แล้วคุณก็จะเหมือนกับค่อยๆดูอะค่ะ ดังนั้นสิ่งที่คุณให้นำมาซึ่ง นำมาซึ่งความสัมพันธ์เนี้ย คือคุณรู้สึกว่า คือตามไพ่อะ คุณนำความ ความชิล เออ ขอใช้คำนี้แล้วกัน เข้าใจง่ายดีนะคะ คือไม่ force ไม่บังคับอะไรทั้งนั้น อะไรมันจะเกิด คุณก็อ่ะ โอเค สถานการณ์เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอันนี้มันยังไม่เกิด แล้วถ้ามันเกิดมันจะยังไง คุณก็คิดไว้นะ แต่ว่าคุณจะไม่ take action ไม่ทำอะไร คือจะค่อยเป็นค่อยไป นั่นเองนะคะ แล้วเวลาที่สถานการณ์มัน intense ความหมายคือถ้ามันเข้มข้นน่ะ เช่น คุณอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือทะเลาะกัน หรือใดๆอะ หรือมีปัญหาเข้ามาเป็นปัจจัยที่สามที่สี่ที่ห้าในความสัมพันธ์ คุณจะถอย คุณจะไม่ทะเลาะ แล้วคุณจะไม่เถียง ไม่อะไรทั้งนั้น คุณจะถอยก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาผ่านไปสักพักวันสองวัน คุณจะค่อยกลับมาคุยกับเขาใหม่ให้มันปกตินั่นเองนะคะ เหมือนรักษา balance ความสัมพันธ์น่ะ อืม สิ่งที่ตัวเขารู้สึกว่ามันเป็น challenge หรือเป็นความท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะ นั่นคือ หนึ่ง เรื่องแรกเลย คือการ การปรับจูนระหว่างคนสองคน ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่าง นิสัย เวลา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเขาเหมือนจะต้องเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตตัวเอง เนื่องจากเขามีความสัมพันธ์นี้ สมมติว่าชีวิตเขามันถูกเติมเต็มด้วยเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องนั้น เรื่องนี้ คือมัน มัน settle ไปแล้ว โดยที่ โดยที่ชีวิตเขามันไม่มีพื้นที่ว่างเท่าไหร่ เขาจำเป็นต้องเคลียร์ชีวิตเพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ยังถือว่าเป็นเรื่องยาก คุณจะเห็นเห็นได้ว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือเขาคุยกับคุณน้อย บางวันเขาคุยกับคุณเยอะ บางวันเขาคุยกับคุณน้อย บางวันนัดแล้วอ้าวไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย แต่บางวันก็ว่างให้ทั้งวันเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเหมือนกับต้องเคลียร์ต้องจัดการนั่นเองนะคะ บางคนตัวเขาเนี่ยมี choice มีตัวเลือก แล้วคราวนี้พอเขาเจอคุณเขามีคุณเขาอยากซีเรียสแล้วจริงจังให้พื้นที่ชีวิตเขากับคุณแค่คนเดียวเขาต้องเคลียร์คนที่เหลือให้หมดอะไรประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณ อืม สิ่งที่ challenge หรือเป็นความท้าทาย นั่นคือการลืมความเจ็บปวดแล้วก็อดีต ไพ่สามดาบเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณเคยถูกทำให้เจ็บหนักมากๆนะคะ อาจจะโดยคนเก่าคุณแฟนเก่าคนคุยเก่าหรือใครก็ตาม หรือตัวเขาคนนี้เองก็ตาม คุณจำเป็นที่ต้องเหมือนกับรักษาแผลใจ ทำใจให้เข้าใจยอมรับและลืมอดีตหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่ไม่ให้ตัวเองแบบเจ็บปวด ไม่เอาความขุ่นข้องหมองใจในเรื่องเก่าๆมาเก็บมาทะเลาะในปัจจุบันอะไรเงี้ย คือคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากพอสมควรที่จะต้องฮีลใจไปด้วย แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปด้วย มันเป็นเรื่องยาก แต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินที่จะทำได้ อืม แต่แต่ก็แค่ยังทำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ตัวเขาอยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้ คือตัดและจบวงจรเก่าๆบางอย่าง เค้กไม่ค่อยแน่ใจว่าไอการตัดจบของเขาเนี่ยมันคือตัดอะไร ถ้าอิงจากไพ่ก่อนหน้านี้ เค้กขออ่านสองแบบนะคะ แบบแรกคืออิงจากไพ่ก่อนหน้านี้คือเขาจำเป็นต้องจัดตัดคนอื่นๆออกให้หมด ตัดออกให้หมดเลยเพื่อที่จะได้สานสัมพันธ์นี้ให้ได้กับคุณให้มันแบบเป็นไปตามที่ใจเขาต้องการและคุณต้องการ อย่างที่สองมันเป็นไปได้ว่าคุณสองคนเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบ friend with benefit หรือมีแค่เซ็กกันไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรักหรืออะไร คราวนี้พออยากจะให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่มีสถานะ มีความรัก มีความชัดเจนว่าเฮ้ยเราไม่ได้คบกันแค่เรื่องบนเตียงแล้วนะ มันมีเรื่องอื่นด้วยนะ เราอยากมีเธอในชีวิตนะ ในฐานะคู่ชีวิต ในฐานะคนรักแฟนอะไรอย่างเงี้ยว่าไป มันจำเป็นต้องจบวงจรเดิมก่อน อาจจะต้องนั่งคุยกันให้ชัดเจนว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปอ่ะ มันจะไม่ใช่แบบพบเจอกันแล้วแยกจาก แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์แล้วนะ มันจะมีสถานะนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากให้ให้การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณอยู่ด้วย คุณได้ไพ่แฮงแมน อย่างที่เคบอกว่า energy คุณมันเหมือนกับ ตอนเนี้ยคุณใช้ความรู้สึกและอารมณ์นำทาง คุณพยายามคิดเพื่อที่จะคิดหาวิธีฮีลหัวใจตัวเอง ไม่ให้เจ็บไม่ให้ปวดนะคะ แล้วคุณก็คิดอีกด้วยว่า แล้วยังไงความสัมพันธ์นี้มันจะยังไปต่อได้ไหม อืม แล้วไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อยู่ในตำแหน่งของ อะไรที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่สุดในตอนนี้ เค้กมองว่าดังนั้นอ่ะ คุณต้องการ solution หรือว่าวิธีการแก้ไขวิธีการฮีลใจตัวเอง วิธีการแก้ปัญหานี้ วิธีการทำยังไง ให้ ให้เข้าใจเขาในช่วงเวลาที่เขากำลังเคลียร์ตัวเอง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่ตัวคุณอ่ะอยาก อยากได้มากที่สุด อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุด นั่นก็คือ solution หรือว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าทางออกนั่นเองนะคะ ในความสัมพันธ์ เอ่อ ไพ่สรุปเนี่ย เป็นไพ่ ดูนะแป๊บนึง เป็นไพ่เก้าดาบ ทั้งคุณและเขาเครียดมากๆในความสัมพันธ์นี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณ take it serious พอมันเริ่มต้นมาแบบที่ อีหยังวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมาเปลี่ยนสถานะทีหลังอะค่ะ มันค่อนข้าง มันไม่ใช่เรื่องยากถ้าใจคนสองคนตรงกัน อ่ะ เราสามารถพูดแบบนี้ได้ในสมัยที่ เฮ้ย สำหรับคนอายุ ยี่สิบ กว่าๆ แต่พอวัยกลางคนขึ้นมาหน่อย หรือโตขึ้นมาหน่อย หรือมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ มีชื่อเสียง หรือมี มีอะไรที่เป็นแวดวงสังคมหรืออะไรเงี้ยค่ะ การที่คนสองคนใจตรงกันน่ะ มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายแหละ ต่อให้มันยังเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตาม มันจะยังยากและซับซ้อนอยู่ดี โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องความต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่างชาติต่างศาสนา ต่างเงิน ต่างสถานะ ต่างอะไรเงี้ยค่ะ ต่างแวดวงสังคม อะไรเงี้ย ดังนั้นมันยาก ทั้งคุณและเขา ต่างคนต่างคิด แล้วก็หาวิธีแก้ไข พยายามพยุงความสัมพันธ์ เอิ่ม เค้กมองว่าความสัมพันธ์นี้จะใช้เวลานานในการ settle คือวิธีหรือว่าทางออกของปัญหามี มีเรื่อยๆแหละ แต่ปัญหามันก็มีอยู่เยอะ ดังนั้นมันก็จะค่อยๆแก้ไปทีละปมอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้อะไรเงี้ย หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้แล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม มันก็ยังมีปัญหาจริงๆแหละ แล้วมันก็ต้องแก้ แต่ถามว่า เฮ้ย คุณเครียดแบบเครียดมากนอนไม่หลับอะไรเงี้ย มันขนาดนั้นเลยไหม เค้กมองว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น หรือมันจะไม่ได้เป็นทุกวัน ความหมายคือคุณอาจจะเป็นช่วงแรกๆที่เกิดปัญหาหนักๆใหญ่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของเขา หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเบาลงนะคะ เหมือนเวลาคนอกหักอะแหละ อืม ส่วนตัวเขาเองเขาก็พยายามรีแลกซ์นะ พยายามทำให้ตัวเองผ่อนคลายสบายใจทั้งกายทั้งใจนะคะ เวลาที่คิดเรื่องคุณทีไรเขาจะเครียดตลอดเลย เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยาก อยากเคลียร์ทุกอย่างให้ได้ไวๆ จะได้แบบ เขารู้อะว่าการที่คุณสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ หรือไม่ได้คบกัน หรือยังไม่ได้พูดกันตรงๆว่าเฮ้ยตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย มันสร้างความไม่สบายใจให้กับคุณ และเขาเองก็ไม่สบายใจ เขารู้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้เป็นแบบนี้ ณ เวลานี้ตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนมิถุนา อ่า มีนา มีนา มิถุนากรกฎานะคะ แล้วก็พฤศจิกายนนะคะ สิ่งที่มันจะพลิกหน้ามือหลังมือเลยนะคะ คือจะเกิดขึ้นในเดือนเหล่านี้ที่เค้กพูดไป มีนา มิถุนากรกฎา พฤศจิกายนนะคะ ลองดูนะ ขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ